อูเอลเอล
เออเนี่ยรู้แล้วเหรอ
เออ
อีกเที่ยว
เออ เออ โอ้
นี่นี่ลุงหนาลูกหนา นี่ลุงหนาลูก
โอ้
อะไรเล่า
ไอ้ไอ้ไอ้
แล้วมันอะไรเล่า
เอว เอว เอว
นั่งลง
ยังไง
เอว
แถวตรง
เออ
ไหวแล้วมึงไม่ดูตัวแปร มีตัวแปรอยู่
ไหนนึกว่าแพนด้า แพนด้ามาแปร
ไม่ได้แถวตรงไหวกับเอลโอ
เออ
อีกเที่ยว
โอ้ยโอ้ย
มันว่าไง
ตั้งใจฝึกติดต่อไปจะได้สบาย
โอเค
เออ เออโอ้ เออ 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 โอ้
อะไรเนี่ย
พ่อน่ะลูก ไอ้หนูที่พ่อลูก
โอ้ เออเออ
เราฟังอยู่อะไรแอแอฟเรา
อันเอาไม่เอาอีกเที่ยวนี้
ก็
เอ
แอ
เอ
ขวาหัน แอขวาหันดู
ตัวแปรดีกว่า
แออีกรอบ
เอ
ขวา
เออ
แอฟเอเนี่ย
เอาดิ
เอ
แอฟแอเนี่ย แล้วมึงไม่แปล
แอฟแอ
กูก็งง แล้วก็ไม่แปลด้วยนะแอฟแอ
เอ
อะไรแอฟแอเนี่ย เออ อ๋อแอฟแอซ้ายหัน ไหนงง แอฟแอแอฟ โอเค
เออ
ฝึก
แล้วนะ
โอ้
ก็ฟังไม่รู้เรื่องไง
เออ
ยิงปืนยิงปืน
เออ
ยิงปืนอ่ะลูก
เออ
อ่ะยิงลูกอ่ะยิง ลูกเราลูกอยากเล่นด้วยจังเลยลูก
โอ้ย
ยืน เดี๋ยวดูดู โอ้ ยิงปืนต้องไปแอมเดินลูก อ่า นิดนึงนิดนึง โอ้ สายตานี่มันแอะ
โอ้
อะไรนะลูก
เออ
เอ๊ะหนูจะบังฟักอะไรตรงนี้ล่ะลูก
โอ้
ไอ้หนูเก็บไว้สิลูกเอ๊ะ อ๋อ ชักปืน
ปืนปืน
ทำไม
สายตาเขาเล็งไปที่เป้าหมาย เพื่ออะไรเพื่อ เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อ เพื่ออะไรเพื่ออะไร ยิงทำไมเนี่ยยิงทำไม
พื้นต่างระดับ
ไม่ต้องไม่ต้องแพ้แล้ว ต้องลูกตกใจ
เออ เออ
โอเคยิงปืน
เออ
หลายผู้กลัวเนี่ย
เออ
ใจเย็นใจเย็นลูกเออ
อันหนูยิงผีเสื้อให้มาสักตัวสิลูก
I
เออ
เออเอาตัวที่บินอยู่บน
will.
สายตา เขาเล็งไปที่เป้าหมายอย่างใจจดใจจ่อ หลังจากนั้น เขาก็ยิง
เป๊ะ
ไอ้หนูโอ้โหเป่าด้วย ยิงอะไรนะลูก
เออ
ไม่ได้เสียงปืนมันก็เสียงไม่ปี้อะไรเล่า
ยังไงยังไงเล่า
มันต้องเปรี้ยง
เออเปี้ยง
เปรี้ยง
เปี้ยง
เออดังเปรี้ยงเหมือนเปรี้ยง
I
อีกเที่ยวเลยอีกเที่ยวเลย
will.
เปียง
เปรี้ยงลูก
เปียงออกเสียงเปียงเนี่ย
ทำไมหนูชอบเปรี้ยงจังเลยลูก เปรี้ยงสิลูกเปรี้ยงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เปียง ดูดูยิงให้หลานมันดู ยิง
ปี
ควายให้ทำให้หลานดูเปียง
โดนปีคุกคาม
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เออ เออ
เออไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวใคร
I I
เดี๋ยวให้ชายเล็กพาไปฝาก
I
เป็นอะไรนะที่ชายเล็ก ชายเล็กพาไป เขามา
I I.